สวัสดีครับเจมาตกกับไมค์แก้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับของที่ ต้องบอกว่าอนาคตอาจจะเป็นของประจำเดือน นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเติมเงินด้วยนะครับ เริ่มจากกิจกรรมเติมเงินก่อนแล้วกันนะครับ ตัวของประจำเดือนเดี๋ยวค่อยมาไล่อันนั้นเยอะยาว นะกิจกรรมเติมเงินรอบนี้นะครับ จะเริ่มตั้งแต่ วันที่ 8 ตุลาคมนะอ๋อกิจกรรมเติมเงินก็เติมเงินประจำเดือนกัน8 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ ก็ยาวๆไปเลยนะครับ ของที่เติมนะครับ จะมี 4 อย่างด้วยกัน มา เติมเงิน 1 เพชรก่อน เริ่มจาก 1 เพชร จะให้เป็นภาพโปรไฟล์ ใน หนุ่มโคตรซิ่งนะครับนี่นะครับ แล้วก็ถ้า เติมเงิน ครบ 299 เพชรนะครับ จะเป็น กล่องสิ้นใจโอนิกิรินะระดับสีม่วง โอนิกิริอันนี้เป็นเซตที่เพิ่งจำหน่ายไปเมื่อประมาณ2 อาทิตย์ปะ 2-3 อาทิตย์ที่แล้ว ตัวนี้กล่องสิ้นใจโอนิกิริอันนี้น่ารักน่ารักนะครับ ไม่ได้ เปลี่ยนรูปทรงอะไรนะครับ เป็นกล่องทรงเดิมๆนะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์มา แล้วก็เติมเงินครบ 599 นะครับ 599 น้องจะเป็นภาพโปรไฟล์ ตัวนี้นะแบนเนอร์หนุ่มโคชซิ่งฟันทองด้วยว่ะ อันนี้ ส่งเอจัดเด้อ นะ <laughs> ส่งเอจัดนะครับ แล้วก็ถ้าเติมเงินครบ 999 นะครับ จะได้เป็นมอไซค์นะครับ น้องจะได้เอาไป เรียกว่าใช้กับพี่หนุ่มโคชซิ่งคนนี้ มอไซค์ตัวนี้นี่ correction tape นะครับ เป็นมอไซค์ของ บ้านเราเรียกว่า liquid อ่ะ ก็คือ liquid paper อ่ะจำได้ที่ไว้ปากกาลบคำผิดนะครับ นี่เขามาทำเป็นมอไซค์อันนี้ก็ดังดังใน TikTok อยู่นะ ต่างประเทศเขาแบบเอามาเขาบอกว่ามอไซค์เนี่ยไอ ตัวน้ำยาลบคำผิดเนี่ยทรงมันเหมือนมอไซค์ นะครับเงี้ยๆหน่อยนะตัวนี้ไม่ได้มี stat นะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นใช้ตัวนี้ นี่999เพชรก็มี4อันนะใครอยากเป็นแบบว่า ภาพโปรไฟล์สุดเฟี้ยวนะอันนี้ก็มาจัดกันได้นะครับ นี่คือกิจกรรมที่1ส่วนกิจกรรมที่2นะครับก็ตัวนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่8 เดือน October ก็ตุลาคมไปจนถึงวันที่31นะตุลาคม ตัวนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆเป็นแบบเหมือนเป็นกิจกรรมประจำเดือนก็คือเป็นตัวนี้ นะ ตัวนี้ ตอนที่เรามาเล่นนะครับ ราคาเนี่ยการเล่นเนี่ย1ครั้งอยู่ที่20เพชรแล้วก็5ครั้งอยู่ที่100เพชรนะครับ ซึ่งเวลาที่น้องเข้ามาเล่นเนี่ยมันก็จะมีโอกาส นะครับ ที่น้องจะได้เป็นปืนนะครับ10วัน20วันนะครับ หรือ40วัน หรือจะได้เป็นโทเค็นนะครับ นะที่สามารถเอาไปแลกตัวปืนได้นะครับนี่แลกตัวปืนได้นะครับก็จะเป็นแลกแบบ10วันได้20วันได้5วันได้ ซึ่งทำไมมาแลกเป็นวันนะครับบางคนบอกไม่เอาผมไม่อยากได้ปืนแบบเป็นวันผมอยากได้ปืนแบบถาวรถาวรนะครับ ต้องบอกว่า ไอ้ปืนที่มันเป็นวันเนี้ยนะครับ มันสะสมนะครับแล้วมันจะกลายเป็นปืนถาวรเผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับ ซึ่งหลายคนไม่รู้จริง ๆนะครับ ว่า ไอ้ปืนพวกนี้เนี่ยพอสะสมมันจะกลายเป็นถาวรแต่พี่เป็นถาวรหมดแล้ววะมันจะมีหลอดขึ้นตรงนี้นะครับ หลอดขึ้นตรงนี้ แล้วไม่ใช่ว่าสมมติว่าน้องมีปืนอยู่50วัน นะครับ น้องใช้ไป1วัน มันจะเหลือ49วัน แต่ไอตัวหลอดมันจะอยู่คงที่ 50%นะครับ น้องเก็บเพิ่มอีก1วันเนี่ย มันก็จะกลายเป็น 51% 52% 53% ไปเรื่อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้อง สะสมปืนเช่าครบ100วัน โดยที่ไม่เกี่ยวกับว่าน้องใช้หรือไม่ใช้นะ ต่อให้น้องใช้ไปมันก็ไม่ได้ลดนะ แค่ตลอดชีวิตนี้ ถ้าน้องมีปืนเช่าชนิดนี้ครบ100วันเมื่อไหร่อ่ะ มันจะกลายเป็นถาวรให้ทันทีนะครับ บางคนงงว่าแบบ เอ้าพี่อาร์ตถ้าผมมี99วันแล้วผมไม่ได้เติมเพิ่มวันหนึ่งมันลดลงหรือเปล่า ไม่ลดนะ ช่วงเวลาที่น้องใช้ได้มันจะลดลงก็จริง แต่ว่าตัวเขาเรียก progress bar หรือว่าไอ้หลอด ปืนถาวรมันจะไม่ลดนะ มันก็จะอยู่ถาวรไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นระบบที่ดีมากๆ ที่อัพมานานแล้ว แต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้อยู่นะครับ ซึ่งใน เดือนหน้านะครับ มันก็จะมีการปรับปืนคล้ายๆตัวคลังแสงอาวุธแหละ 2 ตัวที่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัว M60 นะครับ ตัวนี้นี่ 1 2 3 4 ตัวนี้นะครับ พี่ทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ ว่าตัวไหน damage ดีสุด นะ แต่ว่าบางคนอาจจะอยากเล่นสายลากหัวสายเจาะ ice wall อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้า damage ดีสุดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ถ้าจะไม่ผิดนะ ลองมาจะเป็นตัวนี้มั้ง ไปดูคลิปที่เราได้นะครับทำไปแล้ว นี่คืออันที่1ที่ยังอยู่ อันที่2ที่ยังอยู่ก็จะเป็นตัว AK นะครับ AK ต้องบอกว่า stat ไม่ได้ดีนะครับ stat ไม่ได้ดี AK จะมี5ตัว AK เน้นสะสมมากกว่า ใครที่เป็นแบบสายสะสมนะครับ อยากมีปืนแบบ ยุคเก่าๆอันนี้เป็นปืนแบบอยู่ในตู้ เรียกว่าตู้ปืน EVO ยุคแรกๆเลยนะครับ แรกๆจะมี AK กับ M4 นะก็สามารถเอาไปสะสมได้นะครับ ก็จะมีสีทองก็เท่อยู่ 5 อันด้วยกัน ก็ไปจัดกันได้นะครับ ตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่2ตัวนะครับ ก็จะ งง ตะกี้คือตัวที่อยู่ถูกแล้ว แล้วก็ตัวที่เอาออกของเมื่อกี้สมองไปหมดแล้วนะครับตัวที่เอาของเมื่อกี้ก็จะเอาออกไป2เซตก็คือเซตตัวนี้นะครับ ปืน แม็ก ไม่ใช่เวกเตอร์นะเวกเตอร์ตัวนี้ก็ยิงแรงสุดนะถ้าจำไม่ผิดจะมีเซตที่ยิงแรงสุดอยู่ แล้วก็อีกตัวก็คือตัว อ๋อของซีเก่ามีแค่3ปืนที่ใหม่มาให้4นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาออกนะสีนี้ ของใหม่ที่มาเพิ่ม2อันนะครับอันแรกจะเป็นตัว AW นะครับ AW ตอนนี้ถ้าพี่มองว่าตัวที่ดีสุดคือตัวนี้นะครับบวกเจาะเกาะ2 damage 1ยิงแรงจัดนะครับแต่บางคนชอบใช้อันนี้นะสไนโมชิอะไรก็ว่าไปไม่ใช่โมชิใช้นี้ โมชิใช้นี้อันนี้ไม่กลับมาแล้วนะครับ damage 2 reload 1เนี่ย นะบางคนก็ใช้ตัวนี้อยู่ นี่อันนี้ก็ ดีนะครับ damage 2เจาะเกาะ1แต่พี่ชอบเจาะเกาะ2 damage 1มากกว่าพี่ว่ามันแรงกว่า นะครับแต่ตัวที่กลับมาในตู้นี้จะมี4ตัวนี้นะครับ ราคาพวกนี้มันจะเท่ากันหมดเดี๋ยวพี่ไล่ราคาให้ทีหนึ่งกันไม่เป็นไรนะครับนี่ก็จะมีตัวที่บวก damage 1 reload 2นะครับตัวนี้บวก reload 1เจาะเกาะ2ตัวนี้ดีนะครับตัวนี้ดีแรงเลยแรงมากๆมากๆเลยนะครับ อันนี้ damage 2ระยะ1ก็ดีต้นเกมถ้ากลางเกมท้ายเกมตัวนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ตัวนี้อัตราการยิง2เจาะเกาะ1เหมาะสำหรับคนที่เล่นสาย ยิงแล้ว reload เลยอะนะจะมีช่วงนี้บางคนเล่นแบบ snipe อันเดียวไม่ใช้ snipe คู่ยิงแล้ว reload เอานะกดยิงแล้ว reload ยิง reload อะไรเงี้ยนะครับก็ ตัวนี้ก็จะดีนะครับแล้วแต่ถ้าให้แนะนำก็ใครเล่นสายสับ snipe ก็ตัวนี้ นะครับหรือว่าไม่สับเลยก็ตัวนี้แต่ใครเล่นสายยิงแล้ว reload ก็ตัวนี้นะครับ2ตัว แต่ถ้าเกิดใครที่เล่นสายแบบ สับ snipe แล้ว มีงบก็ตัวนี้ดีกว่านะครับเท่กว่าด้วย นะ อีกอันนึงนะครับอีกอันนึงจะเป็นตัวปืน M4A1 นะครับอันนี้ก็เป็นเซต เก่ามากๆนะยูนิคอร์น กิฟฟินอันนี้อันที่1นะครับ stat ไม่ได้ดีมากเซตนี้เน้นซื้อไปสะสมนะครับ นี่อันที่2ที่3นะครับแล้วก็อันที่4 M4 ก็จะมี4อันเช่นเดียวกันนะครับ อันที่4 stat เป็นอันนี้นะครับอัตราการยิง2ระยะ1ซึ่งอย่างที่บอกไปว่า stat M4 อาจจะไม่ได้ top มากนะก็ เอาไป สะสมแล้วกันสำหรับคนที่อยากซื้อแต่ A ดับ stat ดีนะครับแล้วก็ M60 stat ดี นะส่วนใครที่ ยังไม่ได้ซื้อตัวเวกเตอร์ก็ตัวนี้ยิงแรงสุดนะครับนี่ ตัวนี้ ตัว สีทองเนี่ย แต่เกิดใครชอบแบบสายลากหัวก็ตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบแล้วกัน ตัวนี้จะลากหัวง่ายมากเพราะปืนมันจะนิ่งแล้วก็บวกอัตราการยิงด้วยตัวนี้จะเน้นแบบอัดตัวหน่อย นะครับไม่เน้นลากหัวมากตัวนี้ก็จริงแรงกว่านะครับ ซึ่งตอนที่เอา เข้าไปสุ่มนะครับเปิดให้ดู เข้าไปสุ่มเนี่ย นะ มันก็จะมีโอกาสได้โทเค็นถูกไหมโทเค็นเนี่ยนะครับ สามารถเอาไปแลกปืนได้นะครับซึ่งพี่ตัวแบบ ราคาค่าแลกเนี่ยมันจะอยู่ที่ AK นะครับอยู่ที่80โทเค็นได้20วัน แล้วก็ AW อยู่ที่40โทเค็นได้20วัน MCA1 อยู่ที่40โทเค็นได้20วันแล้วก็ M60 อยู่ที่60โทเค็นได้20วันนะครับก็ไปเลือกแลกมันก็มีราคาอื่นอีกนะครับน้องสามารถเข้าไปดูตรงนี้ได้นะครับว่าแต่ละอันเนี้ยมันใช้โทเค็นเท่าไหร่ในการแลก ส่วนใครที่มีปืนถาวรแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าน้องได้ปืนซ้ำๆไปนะครับมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นโทเค็นให้นะครับก็สามารถเอาไปแลกเป็นปืนอื่นที่ต้องการได้เพราะฉะนั้นใครที่บอกเอ้ยผมมีแล้วต้องหลายปืนผมกลัวได้ซ้ำก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถสุ่มแล้วก็เอาไปแลกอย่างอื่นได้ นะครับ จบนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube IG TikTok ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายจ้า